อ่าโอเคครับกล้องกลางนะครับ เอาจริงนะตอนนี้ผมได้ยินเสียงชัตเตอร์ไม่รู้กล้องไหนเลยอะเยอะไปหมดเลย เรียกว่าถ่ายแล้วก็ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ อ่ะช่วงจังหวะนี้ก็ให้ถ่ายภาพกันก่อนนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามาในงานของเราวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมเยอะนะครับ อย่างที่ทราบกันว่าหุ่นพยนต์เนี่ยที่หุ่นที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเนี่ยคือหุ่นที่ใช้ในการถ่ายทำจริงๆในภาพยนตร์นะฮะแล้วถ้าเกิดใครที่มาในงานของเรานะครับฝากแชร์กันด้วยนะฮะติดแฮชแท็กแถลงข่าวหุ่นพยนต์แฮชแท็กหุ่นพยนต์แล้วก็แฮชแท็ก Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกนะฮะ รวมถึงถ้าเกิดถ่ายภาพคู่กับหุ่นตรงนั้นนะฮะแล้วก็ติดแฮชแท็กหุ่นพยนต์ชวนสยองแฮชแท็กแถลงข่าวหุ่นพยนต์เนี่ยนะฮะหนึ่งร้อยคนแรกรับไปเลยเป็นแผ่นทองคำปลุกเสกอันนี้ถามมาแล้วปลุกเสกมาแล้วจริงๆนะฮะจากอำเภอผีสมานแจ้งเจริญนะฮะซึ่งก็สามารถรับของได้ที่จุดลงทะเบียนเลยนะครับ อันนี้เป็นช็อตแรกของเรานะครับเดี๋ยวต่อไปขออนุญาตตั้งเก้าอี้สักครู่หนึ่งนะฮะ